SSD ช่วงนี้นะครับราคาถูกลงเยอะมากนะครับแต่ถ้าสมมติคุณต้องการ SSD ที่ได้ทั้งความแรงแล้วก็ความน่าเชื่อถือนะก็คือใช้งานไปแล้วมันไม่เสียข้อมูลมันไม่หายเนี่ยแน่นอนของทาง Samsung เนี่ยถือว่าขึ้นชื่อเลยนะครับแล้วตัวนี้ครับเป็น SSD จากทาง Samsung นะครับที่เป็นอีกหนึ่งตัวความเทพความแรงของเขานะครับนั่นคือเจ้าตัว เก้าเก้าศูนย์ Pro ซึ่ง SSD ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ารอบนี้ Samsung ก็ทำราคาออกมาดีมาก ราคาเริ่มจับต้องได้แล้ว มันจะเทพขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับ นี่น่าจะเป็น SSD จากทาง Samsung ตัวแรกในช่องของเราเลยก็ได้นะครับ ที่ผมได้รับมารีวิวกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้รีวิวของ Samsung เลยที่เป็นในส่วนของตัว SSD แต่ความเทพของเจ้าตัว เก้าเก้าศูนย์ Pro เนี่ย จริงๆ มันมาจากการต่อยอดของตัว เก้าแปดศูนย์ Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของความเร็วที่แบบว่าเร็วมากๆนะครับ โดยค่า read ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ นะแล้วก็ค่า write ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย เลย มันก็เลยทำให้เป็น SSD อีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าเป็นตัวแรงเป็นตัวเทพเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์พิเศษด้วยและเอาจริงๆเนี่ยตัว เก้าเก้าศูนย์ Pro เขาจะมีอยู่ สอง เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่เป็นแบบ Heatsink กับเวอร์ชันที่ไม่มี Heatsink นะครับ ซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้ราคาจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าขึ้นอยู่กับการใช้งาน ถ้าสมมติคุณใช้งานเมนบอร์ดที่มี Heatsink อยู่แล้วเนี้ยคุณก็ซื้อเจ้าตัว เก้าเก้าศูนย์ Pro ไปเลย แต่ถ้าสมมติคุณจะไปใช้งานกับเมนบอร์ดที่ไม่มี Heatsink หรืออาจจะเอาไปติดตั้งกับ PlayStation ไฟว์เงี้ยคุณก็ซื้อตัวที่มันมีแบบ Heatsink เข้ามาก็ได้เพื่อที่จะให้มัน stable แล้วก็เพิ่มความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับความจุของตัว เก้าเก้าศูนย์ Pro เนี่ยจริงๆเขาจะมีทั้งหมด สาม ไซส์ด้วยกันนะครับ ก็เริ่มต้นที่หนึ่ง เทราไบต์ก็ที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีความจุ สอง เทแล้วก็ สี่ เทด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเทโคตรๆเดี๋ยวผมมาแกะกล่องกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ภายในกล่องของเขานะครับนี่มาเป็นกล่องกระดาษแบบรักโลก แล้วก็เจอกับตัว SSD นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบ VNAND SSD เก้าเก้าศูนย์ Pro นะครับ ตัวนี้จะมีชิปอยู่แค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ เพราะว่าความจุแค่หนึ่งเทราไบต์นะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นความจุแบบ สี่ เทเนี่ยก็จะเห็นชิปทั้ง สอง ด้านด้วยกัน แน่นอนอันนี้ผมขอย้ำนิดนึงว่า SSD Samsung ของปลอมระบาดเยอะมาก ใครที่แบบว่าจะซื้อเนี่ย พยายามหาสติกเกอร์ distributor ผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการในไทยนะครับ หรือว่าซื้อในร้านที่น่าเชื่อถือได้นิดนึง ไม่งั้นของปลอมโดนมาทีนี่ผมเคยรีวิวไปแล้ว SSD ปลอมไปดูได้ที่คลิปนี้นะครับ โอ้โห โดนหลอกกันเพียบ เขาทำหน้าตาออกมาคล้ายๆ แต่ว่าความแรงราคามันไม่ใช่เลยนะครับอ่ะต่อมาเรามาดูของในกล่องกันอีกนิดนึงดีกว่านะครับ มีอะไรกันอีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวชุดคู่มือแค่นี้เลยนะครับ เขาไม่ได้มีอุปกรณ์ไม่ได้มีน็อตไม่ได้มีอะไรต่างๆ มาให้ก็ตัว SSD ปกติน่ารักน่ารัก เอ็ม ดอท ทู ตัวนี้แค่นี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเสียบและลอง test กันดูดีกว่า ตั้งแต่ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ความแรงของเจ้าตัว Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro ตัวนี้เทพขนาดไหนไปชมกัน ก็ก่อนที่เราจะไปลองดูประสิทธิภาพนะครับ ผมอยากจะแนะนำในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปของทาง Samsung นะครับที่เขาสามารถดูพวกสถานะต่างๆ ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวก Drive Dashboard นะครับที่จะดูพวกอุณหภูมิ ความจุเท่าไร ความร้อนเท่าไรนะครับ ความจุพื้นที่ว่างอยากจะ benchmark อะไรต่างๆ แล้วก็เหมือนกับสามารถ benchmark เก็บค่าสถิติเอาไว้ได้นะครับ ดูเหมือนแบบว่าใช้ไป สาม เดือน หก เดือนอะไรเงี้ย มันจะมีในเรื่องของตัวประสิทธิภาพที่ drop ลงหรือเปล่านะครับ หรือว่าในส่วนของตัว detail เราสามารถดู serial number interface ต่างๆ ได้นะครับ ตรวจสอบการ benchmark ลองหาว่ามันมี bad ในส่วนของตัว SSD หรือเปล่านะครับ สามารถปรับประสิทธิภาพก็ได้ ถ้าสมมุติคุณอยากจะให้ประสิทธิภาพของ SSD ตัวนี้เทพสุดเลยก็ full performance mode นะครับ แล้วก็กด apply ไปทีนี้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัวโหมดตัวนี้นะครับให้เป็นแบบ performance mode ปั๊บ อ่ะผม cancel ไว้ก่อน ถามว่าเปลี่ยนแล้วมันจะมีอะไรนะครับ SSD เนี่ยจะไม่มีการหลับเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ปิดในส่วนของตัวระบบ TRIM status ออกนะก็คือ delete ตัว data สำหรับการบล็อกต่างๆ เอาไว้นะครับ แล้วก็ปิดระบบพวกป้องกัน แล้วก็ทำให้ตัว SSD เนี่ยห้ามมีพื้นที่เหลือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันก็จะมีเขียนไว้ แต่ถ้า Standard Mode ก็จะเปิดตามนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกต่างๆเอาไว้นะครับ อยู่ที่ว่าคุณอยากจะใช้ SSD เน้นประหยัดไฟทั่วๆไปเน้นแรงนะครับผมอ่าพวก setting ตั้งค่าต่างๆ มีให้หมดนะครับ สามารถแบ่งได้สามารถปรับในส่วนตัว แอล อี ดี ได้ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่มี heatsink แต่ว่าตัวนี้ไม่มี heatsink อยากจะล้างข้อมูล SSD สามารถล้างได้ พี เอส ไอ ดี ก็สามารถทำได้นะครับ Encrypt ของตัว Drive อันนี้ก็สามารถ setting ได้สำหรับใครที่แบบต้องการความปลอดภัยนะครับ แต่อันนี้คือฟังก์ชันที่เจ๋งสุดครับ อันนี้คือฟังก์ชันที่เอาไว้เหมือนกับโคลนตัว SSD อย่างตอนนี้นะครับผมมี SSD อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น Drive C อยู่ ผมอยากจะซื้อ SSD Samsung มาใหม่ ผมอยากจะโคลน ผมก็คลิกไปที่ SSD Drive C ที่ผมมีอยู่นะครับ เข้าไปที่ฟังก์ชันที่ต้องการโคลนนะครับ เลือก SSD ปลายทางครับ ปั๊บ แค่นี้แล้วคุณก็กดเริ่มการทำงาน แต่ตอนนี้ไม่สามารถเริ่มได้เนื่องจากว่า SSD Drive C ของผมมันเป็น สอง เท แล้วมันมีความจุเกินอยู่นะครับ ถ้าคุณอยากจะ Copy คุณจะต้องเคลียร์ให้ไม่เกินหนึ่งเทราไบต์หรือไม่คุณจะต้องซื้อ SSD Samsung ที่เป็น สอง เท ส่วนมากคนซื้อ SSD มาใหม่ แล้วอยากจะย้าย โอ เอส อ่ะ มักจะซื้อใหญ่กว่าเดิมอยู่แล้ว อันนี้เป็นฟังก์ชันเทพที่เขาให้ใช้ฟรีโดยปกติเนี่ยคุณจะต้องเสียเงินนะครับทำให้เวลาคุณเปลี่ยน SSD อ่ะไม่ต้องลง Windows ใหม่ครับ Copy มาโคลนทั้งลูก อันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็ดูพวก detail รายละเอียดของเครื่องของเรานะครับผมหรือจะเป็นพวก New Showroom สำหรับตัวใหม่ หรือจะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัว SSD ก็สามารถอัพผ่านตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ อันนี้ถือว่าสะดวกมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูความแรงกันดีกว่าว่าเจ้าตัว เก้าเก้าศูนย์ Pro ตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันครับ ก็อันนี้นะครับติดตั้งลงมาในเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วลอง test ออกมาเนี่ยความแรงตามที่ Samsung เคลมเอาไว้เลยครับ ก็คือ read เนี่ย เจ็ด พันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ค่า write เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย อันนี้ถือว่าเป็น speed ค่อนข้างที่สูงมากๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแอบชอบเลยก็คือตัวค่า Random สี่ เค ตัวนี้ครับ คือผมเคยบอกไปทุกครั้งเวลาที่ผมรีวิว SSD ถ้ามันแบบ SSD แบบราคาไม่แพงมากอ่ะ ไอ้ค่า read ตัวนี้มันสูงก็จริงครับ แต่ค่าที่เราใช้งานจริงก็คือค่า Random สี่ เค มันจะต่ำมากๆ บางตัว ยี่สิบ บางตัว สามสิบ นะครับ ส่วนที่ผมคิดว่าโอเคเนี่ย สี่สิบ ขึ้นถือว่ารับได้นะครับ หกสิบ เนี่ยถือว่าแรง แต่ถ้าสมมุติเกิน เจ็ดสิบ เนี่ยโคตรแรงเลย ซึ่งตัวนี้ได้ค่า Random สี่ เค ถึง แปดสิบสี่ อันนี้ถือว่าแรงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวค่า Write Random สี่ เค เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก ด้วยกัน ก็ถือว่าตามคุณภาพแล้วครับ SSD Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro ยังไงก็คือว่าเป็นซีรีส์ตัวท็อปของทาง Samsung อยู่แล้วนะครับก็ทำให้ความแรงทั้งการใช้งานจริง แล้วก็ตัวเลขที่เขาเคลมไว้เนี่ยออกมาสวยๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นความจุของ SSD เปล่า เดี๋ยวผมจะลอง Copy ข้อมูลเข้าไปดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง test ความเร็วดูอีกหนึ่งรอบว่าอ่า speed เนี่ยมันจะ drop ไปแค่ไหนครับ และนี่ครับก็เป็นการทดสอบอีกหนึ่งรอบนะครับ ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นการ Copy ของตัว SSD นะครับ ใช้พื้นที่ไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม กิกแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกตรงๆ แอบประทับใจมากก็คือ ความเร็วไม่ drop เลย ความเร็วเท่าเดิมเป๊ะ read เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสอง เหมือนเดิม write หกพันเก้าร้อย เหมือนเดิม คือแอบอึ้งมาก เฮ้ย แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จริงๆ ปกติถ้า SSD ทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีความเร็วลดความเร็ว drop บ้าง อันนี้ก็คือเป็นความเทพของเจ้าตัว SSD Samsung ตัวนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro ตัวนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าโคตรแรงเราจะเห็นว่าตอนที่เรามีทำการทดสอบอ่ะโอ้โห ตอนที่มัน SSD ไม่มีข้อมูลเนี่ยก็วิ่งได้ เจ็ดพัน กับ หกพัน กว่าใช่ไหมมันก็ดูแบบปกติตามสเปคเคลมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ ตอนที่ผม Copy ข้อมูลครับ เข้าไปในส่วนของตัว SSD แล้วก็มีพื้นที่ว่างเพียงแค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ความเร็วของตัว SSD ตัวนี้เนี่ยมันไม่ drop เลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่มันเหมือนกับมีฟังก์ชันย้าย SSD ตัวเก่ามา SSD ตัวใหม่หรืออารมณ์แบบคล้ายๆเหมือนกับการโคลน SSD เนี่ยมีมาให้ใช้งานฟรีๆ ถ้าสมมุติคุณซื้อในส่วนของตัว SSD ของ Samsung อันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็ใครที่แบบว่าอยากได้ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกัน โดยราคาเนี่ยอันนี้ผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ของ Samsung นะครับ ตัวหนึ่ง เทราไบต์เนี่ยราคาแค่ประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าสมมติตัวเทพเลย สี่ เทความจุเยอะหน่อย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ก็ถือว่าราคาเริ่มออกมาจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่แบบว่าต้องการ SSD แรงได้ความน่าเชื่อถือทนทาน ตัวนี้น่าจะถูกใจสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ